ตอบคำถามนะคะ ก็มีคนถามว่าเห็นบางที่แนะนำให้ใช้เข็มเบอร์ 4 บ้างเบอร์ 5 บ้างเบอร์ 7 บ้าง แล้วก็ใช้ไหมพรมเหมือนกัน4 พายเหมือนกันนะคะ แบบนี้เวลางานออกมาจะต่างกันยังไงคะก็คือถ้าใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะ งานออกมาจะแน่นนะคะ เราจะเลือกใช้เข็มตามลักษณะของงานที่เราทำนะ อย่างเช่นที่ป้าเล่าให้ฟังว่าถ้าป้าทำตุ๊กตาตุ๊กตาตัวเล็กๆนะป้าก็จะใช้เข็มเบอร์ 4 อันนี้ถักด้วยเข็มเบอร์4/0นะคะไหมพรม4 พายนะคะเดี๋ยวป้าจะลองเอาเข็มเบอร์4มาตักให้ดูนะนี่นะคะเอาเข็มเบอร์4มาตักดูตรงปากนะคะ มันจะเต็มเข็มพอดี จำง่ายๆถ้าไหมพรม4 พายอ่ะมันจะเหมาะกับเข็มเบอร์4นะคะแต่ว่าต้องเป็นงานที่แบบว่าต้องการความแน่น อย่างเช่นตุ๊กตาตัวเล็กๆพวงกุญแจซองมือถือดอกไม้ประดิษฐ์อะไรพวกนี้นะคะที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะต้องการความละเอียดมากว่างั้นเถอะอันนี้ถักด้วยเข็มเบอร์5/0นะคะเนี่ยจะเห็นว่ามันจะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะ ใหญ่ขึ้นมาตามหัวเข็มนะคะอันนี้คือเข็มเบอร์5/0นะคะ ป้าจะใช้กับไหม4 พายเนี่ยเวลาถักหมวกนะคะป้าจะใช้เข็มเบอร์5/0คือไม่ต้องถักงานละเอียดแบบนี้แต่เป็นถักงานหมวกงานชิ้นใหญ่ถักหมวกถักผ้าพันคออะไรแบบนี้นะคะป้าจะใช้เข็มเบอร์5/0แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์7/0ก็ใช้ได้นะคะสำหรับงานที่แบบว่าต้องการให้มีช่องอากาศเยอะๆจะมีบางลายที่เราต้องการอย่างลายควักขึ้นสูงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องการให้มีช่องอากาศเยอะๆนะคะก็จะใช้หัวใหญ่นะคะ หัวมันจะใหญ่กว่าไหมเยอะเลยนะคะส่วนใหญ่หัวเบอร์7เนี่ยป้าจะใช้กับเวลาที่เราถักไหม2เส้นแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยเวลาถักไหม2เส้นแล้วถักหมวกแต่ถ้าถักกระเป๋าไหม2เส้นป้าก็จะใช้เข็มเบอร์5/0เหมือนกันนะคะคือให้ถ้าถักกระเป๋าเราต้องการงานแน่นไง โดยใช้เข็มเบอร์7/0นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ แทงลงไปแบบนี้ทำ X นะคะ ขนาดของหัวเข็มเนี่ยขนาดของด้ามเข็มหัวเข็มเนี่ยมันจะทำให้ตัวหลักนะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับเวลาเราถักผ้าพันคอนะ ลายมันจะได้ลายใหญ่ขึ้นแล้วมันจะนุ่มขึ้นนะคะ นี่ประมาณนี้ ลองดึงดู นี่นะคะมันก็จะได้วงที่ใหญ่ขึ้น นี่ตามลำดับนะคะก็คือขนาดของหัวเข็มอ่ะจะได้งานที่ มีความแน่นคนละระดับกันนะคะอันนี้เบอร์4อันนี้เบอร์5อันนี้เบอร์7นะคะเข็มเบอร์6ป้าไม่มีป้าจะใช้เบอร์3กับเบอร์4แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์5กับเบอร์7นะคะเนี่ยก็จะได้งานต่างกันแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ